สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสมาเที่ยว เขาค้อนะครับ พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมนะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นดอกหญ้านะครับ นี่นะครับเป็นทุ่งหญ้า ทั้งนั้นเลยครับทั้งนั้นเลยครับ เป็นทุ่งหญ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมาชมวิวมุมสูงๆกันนะครับ นี่เป็นจุดที่สูงที่สุดอีกมุมหนึ่งนะครับ ในอำเภอเขาค้อนะครับ นี่นะครับ เพื่อนเห็นอะไรไกลๆนั่นไหมครับ ที่เป็น โครงเหล็กๆ อาจจะมองเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่าผมซูมไม่ได้นะครับ นี่นะครับที่เป็นเรียงแถวกันอยู่นะครับนั่นนะครับ ทุ่งกังหันลมนะครับ นี่ก็อยู่ในอำเภอเขาค้อเหมือนกันนะครับ คิดดูนะครับว่าสูงหรือไม่สูงนะครับ สามารถมองเห็นทุ่งกังหันลมนะครับ จุดทุ่งกังหันลมก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่ก็น่าจะระดับใกล้เคียงกันนะครับ แต่ที่นี่น่าจะสูงกว่านะครับ เพราะว่ามองเห็นชัดนะครับ ดูวิวทิวทัศน์สวยสดงดงามนะครับนี่ครับทุ่งกังหันลมระยะไกลนะครับ นี่ก็น่าไม่ต่ำกว่า 20 กิโลนะครับ ระยะนี้นะครับน่าประมาณสัก 20 กิโลได้นะครับ ระยะนี้ โดยประมาณนะครับ เพราะว่า เป็นทาง ขึ้นเขาเนาะอาจจะคดเคี้ยวสักนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ที่มองเห็นด้านล่างเล็ก ๆ นะครับ ถนนนะครับ ถนนทั้งนั้นเลยนะครับ ในด้านล่างเนี่ยนะครับ เป็นถนนทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับ บนอำเภอเขาค้อนะครับ นี่นะครับ มีทุ่ง หญ้าแล้วก็มีป่าเขาลำเนาไพรทั้งนั้นเลยครับ ทิวนั้นทั้งทิวเลยนะครับ เป็นทิวเขาทั้งหมดเลยนะครับ เป็นทิวเขาทอดยาวไปหมดเลยนะครับ ทอดยาวไปไกล นะครับ นู่นสุดนู่นเลยนะครับ สุดนู่นเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ สุดนู่นเลยครับ นี่นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ